สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกฤติยวณี ผาสุข ชื่อเล่นชื่อน้ำขิงค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายภูมิพัฒน์ เวียงนิล นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอ Presentation ในหัวข้อ อัลกอริทึมและการเขียนลำดับขั้นตอน ขอเชิญรับชมได้เลยครับ อัลกอริทึม คือกระบวนการในการแก้ไขปัญหาที่มีลำดับขั้นตอนอย่างชัดเจน ซูโดโค้ด คือการเขียนขั้นตอนอัลกอริทึมด้วยภาษากึ่งโปรแกรม เพื่อหาปัญหาและนำไปแก้ไขเพื่อที่จะได้เขียนในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ต่อไป โฟลว์ชาร์ต คือแผนภาพที่แสดงขั้นตอนในการทำงานโดยใช้สัญลักษณ์ต่างๆ เพื่อความเข้าใจง่ายในการอธิบาย ความแตกต่างระหว่างอัลกอริทึม ซูโดโค้ด และโฟลว์ชาร์ต รูปแบบการเขียน อัลกอริทึมจะใช้การเขียนแบบเรียงลำดับ ซูโดโค้ดจะใช้ลักษณะการเขียนคล้ายๆโค้ด โฟลว์ชาร์ตจะมีการใช้สัญลักษณ์เข้ามาทดแทน การสื่อสาร อัลกอริทึมจะใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ซูโดโค้ดจะใช้ภาษาโปรแกรมแบบกึ่งโปรแกรม เพื่อความเข้าใจง่ายในการแก้ไขปัญหา โฟลว์ชาร์ตจะใช้ภาษารูปภาพในการอธิบาย จุดประสงค์หลักๆก็คือ อัลกอริทึมใช้วางแผนในการแก้ไขปัญหา ซูโดโค้ดใช้ในการเตรียมการเพื่อเขียนโปรแกรม โฟลว์ชาร์ตใช้เพื่อแสดงขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาโดยภาพรวมเพื่อความรวดเร็ว
ตัวอย่างปัญหาที่เกิดขึ้น เช่น การสั่งอาหารออนไลน์
การออกแบบการแก้ไขปัญหาการสั่งอาหารออนไลน์ จะเป็นดังตารางเลยครับ
สรุปง่ายๆก็คือ อัลกอริทึมคือขั้นตอนการแก้ไขปัญหาที่ชัดเจนและมีลำดับแน่นอน ซูโดโค้ดคือการเขียนอัลกอริทึมในรูปแบบที่คล้ายโค้ด แต่ไม่ผูกกับภาษาใดๆ อันสุดท้ายคือโฟลว์ชาร์ต เป็นการเขียนผังงานที่แสดงขั้นตอนการทำงานเป็นภาพ